ขอต้อนรับสู่ช่อง Learn to Thinker ช่องแห่งนักคิด ร่วมพัฒนาความคิดและเรียนรู้ไปด้วยกัน คลิปนี้จะพูดถึงในหัวข้อ อคติกับการป้องกันความคิดของตัวเอง มาร่วมไขลานทางความคิดเรื่องนี้กันครับ ในทุกๆวันนี้ เราต่างมีความคิด ความเชื่อ และมุมมองที่ก่อร่างสร้างตัวตนของเราเยอะมาก จนเรามักคิดว่า ความคิดเหล่านี้เป็นของเราเอง เป็นผลลัพธ์จากการไตร่ตรอง การพบเจอ และเป็นประสบการณ์ชีวิต แต่หากลองมองให้ลึกลงไป จะพบคำถามหนึ่งที่น่ากลัวก็คือ ความคิดเหล่านี้เป็นของเราอย่างแท้จริงไหม หรือเป็นเพียงเศษเสี้ยวหนึ่งที่เรารับมาจากสังคม ครอบครัว การศึกษา และสื่อรอบตัว โดยที่เราเองก็ไม่เคยตรวจสอบอย่างแท้จริง เพราะอะไรเราถึงรู้สึกโกรธ หรือไม่สบายใจ เมื่อมีใครมาท้าทายความคิดที่เรายึดถือไว้ เป็นไปได้ไหมว่า การโจมตีทางความคิดนั้นทำให้เรารู้สึกเหมือนถูกโจมตีที่ตัวตน ราวกับว่า ความคิดคือปราการที่เราใช้ปกป้องอัตลักษณ์ของเราเอง ความเป็นจริงก็คือ การปกป้องความคิดไม่ใช่เรื่องที่ผิด หากทำไปเพื่อรักษาความจริง แต่สิ่งที่ควรถามคือ เรากำลังปกป้องความจริง หรือเพียงกำลังปกป้องภาพลวงตาที่เรายึดถือ เพราะความคุ้นชินและอคติที่ไม่รู้ตัว ในทางปรัชญา สอนคนเราว่า การตั้งคำถามกับความคิดของตนเอง เป็นการเดินทางสู่การรู้จักตัวตนที่แท้จริง และตรรกศาสตร์ ก็ช่วยให้เรามีเกราะที่แข็งแรงพอ จะปกป้องความคิดจากสิ่งไม่ถูกต้อง โดยไม่ต้องหันไปพึ่งการโต้แย้งที่ขับเคลื่อนด้วยอารมณ์เพียงอย่างเดียว บทนำนี้จะเป็นเหมือนการเคาะประตู เพื่อชวนเราทุกคนได้เริ่มสำรวจความคิดของตัวเองใหม่อีกครั้งว่า แท้จริงแล้ว มันคือสิ่งที่เราต้องปกป้อง หรือสิ่งที่เราควรกล้าตรวจสอบและปล่อยวางมัน
ความแตกต่างระหว่างการปกป้องด้วยเหตุผล และการปกป้องด้วยอคติ เมื่อมีใครบางคนตั้งคำถามหรือโต้แย้งความคิดของเรา เรามักจะตอบสนองในสองแนวทางที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิง การปกป้องด้วยเหตุผล คือการหันกลับไปหาหลักฐาน ข้อเท็จจริง และตรรกะ เราอาจยกข้อมูลที่ตรวจสอบได้ มุมมองที่ผ่านการพิจารณาแล้ว และพร้อมที่จะปรับปรุงแก้ไข ถ้าพบว่ามีช่องโหว่ การปกป้องแบบนี้ไม่ได้ตั้งอยู่บนการชนะหรือคัดค้าน แต่ตั้งอยู่บนการค้นหาความจริงร่วมกัน การปกป้องด้วยอคติ คือการตอบสนองด้วยอารมณ์ ความเชื่อที่ไม่ได้ผ่านการไตร่ตรอง หรือแม้แต่กระทั่งความกลัวที่จะสูญเสียความถูกต้องที่เราคิดว่าตนเองมีอยู่ ซึ่งเราอาจโต้กลับทันที โดยไม่ฟังเหตุผล หรือใช้คำอธิบายที่ขาดตรรกะ เพียงเพื่อปิดกั้นไม่ให้ตัวเองรู้สึกพ่ายแพ้ ลองนึกภาพสองสถานการณ์นี้ดูครับ ถ้ามีคนบอกว่า ข้อมูลที่คุณเชื่อถือมาอาจจะล้าสมัยแล้ว ถ้าเราปกป้องความคิดด้วยเหตุผล เราจะถามกลับไปว่า แล้วมีข้อมูลใหม่อะไรที่คุณใช้เป็นหลักฐาน ผมอยากรู้เพิ่มเติม แต่หากเราปกป้องด้วยอคติ เราอาจโต้แย้งว่า คุณไม่เข้าใจหรอก ผมรู้อยู่แล้วว่าสิ่งนี้ถูกต้อง โดยไม่ตรวจสอบอะไรใหม่เลย เมื่อมีการวิจารณ์แนวคิดทางการเมืองที่เรายึดมั่น การปกป้องด้วยเหตุผลจะทำให้เรามองทั้งข้อดีและข้อด้อย แล้วอธิบายว่าทำไมเราถึงยังเชื่อแบบนี้ แต่การปกป้องด้วยอคติจะทำให้เราปิดกั้นไม่ฟังอีกฝ่าย และอาจมองว่าเขาเป็นศัตรูไปในทันที ความแตกต่างสำคัญของสองแนวทางนี้คือ ความพร้อมที่จะเรียนรู้และเปลี่ยนแปลง การปกป้องด้วยเหตุผลจะเปิดประตูให้เราได้ใกล้ชิดความจริงมากขึ้น ขณะที่การปกป้องด้วยอคติ กลับสร้างกำแพงกั้นระหว่างเรากับความจริงโดยไม่รู้ตัว ดังนั้นคำถามที่เราควรถามตัวเองให้มากเข้าไว้คือ ทุกครั้งที่เราปกป้องความคิด เรากำลังปกป้องความจริง หรือเพียงปกป้องความรู้สึกว่าต้องถูก
อคติที่ซ่อนอยู่ภายในใจที่เราไม่รู้ กลไกทางจิตวิทยา มนุษย์ทุกคนมีอคติอยู่ในใจ แม้เราจะพยายามบอกตัวเองว่าเราเป็นคนที่ใช้เหตุผลมากสักแค่ไหน เราก็ยังไม่อาจหลีกเลี่ยงกลไกบางอย่างของสมอง ที่ทำให้เรามองโลกในแบบที่บิดเบือนไปจากความจริงได้ ปัญหาก็คือ อคติเหล่านี้ทำงานได้อย่างแนบเนียน จนเราเองไม่รู้ตัวเลยว่ามันกำลังควบคุมการปกป้องความคิดของเราอยู่ 1. Confirmation Bias เชื่อในสิ่งที่อยากเชื่อ คืออคติที่เรามักจะมองหาหลักฐานที่สนับสนุนความเชื่อเดิม และเมินเฉยต่อข้อมูลที่ขัดแย้ง เช่น หากเราเชื่อว่าวิธีการรักษาแบบใดแบบหนึ่งดีที่สุดแล้ว เราจะพยายามหาบทความหรือคำบอกเล่าที่สนับสนุนความเชื่อนั้น และละเลยงานวิจัยอื่น ๆ ที่บอกว่ามันไม่มีประสิทธิภาพ 2. Anchoring ยึดติดกับชุดข้อมูลแรก เมื่อเราได้รับข้อมูลใด ๆ ข้อมูลแรกที่เราเจอจะกลายเป็นทุ่นสมอในใจทำให้เรามักประเมินข้อมูลใหม่ บนพื้นฐานของสิ่งนั้น แม้มันอาจจะไม่ใช่ความจริงทั้งหมด ตัวอย่างเช่น หากเราถูกบอกว่าของชิ้นหนึ่ง ราคาปกติคือ 5,000 บาท แต่ลดเหลือ 3,000 บาท เราจะมีความรู้สึกว่าคุ้มค่า ทั้งที่ในความเป็นจริงแล้ว ราคาที่เหมาะสมอาจแค่ 2,000 บาทด้วยซ้ำ 3. Groupthink ความคิดที่ถูกกำหนดโดยฝูงชน หลายครั้งเราเชื่อว่าความคิดของเราเป็นของตัวเอง แต่จริง ๆ แล้วมันถูกกำหนดโดยกลุ่มที่เราอยู่ด้วย ไม่ว่าจะเป็นครอบครัว เพื่อน หรือสังคม การไม่เห็นด้วยกับกลุ่มทำให้เรารู้สึกโดดเดี่ยว จึงง่ายกว่าที่จะยอมตามเสียงส่วนใหญ่ แม้ลึกๆจะรู้ว่ามันไม่ถูกต้อง 4. Status quo bias ยึดติดกับสิ่งที่คุ้นชิน เรามักจะรู้สึกปลอดภัยกับสิ่งที่เป็นอยู่ มากกว่าที่จะเปิดใจรับสิ่งใหม่ๆ การปกป้องความคิดเก่าจึงกลายเป็นสัญชาตญาณ ทั้งที่บางครั้งการเปลี่ยนแปลงอาจทำให้เราเข้าใกล้ความจริงมากขึ้น อคติทั้งหมดนี้ไม่ได้ทำงานอย่างตรงไปตรงมา แต่จะคอยซ่อนตัวอยู่ในเบื้องหลังของการคิดของเราทำให้เราหลงเชื่อว่ากำลังใช้เหตุผลอยู่ แต่แท้ที่จริงแล้ว เรากำลังถูกจิตใจบิดเบือนให้ปกป้องความเชื่อผิดๆ คำถามที่เราต้องคอยถามตัวเองเสมอคือ ฉันปกป้องความคิดนี้อยู่ เพราะมันเป็นความจริง หรือเพราะสมองฉันกำลังทำให้รู้สึกว่ามันต้องเป็นจริง
ตรรกะ คือเกราะป้องกันความคิดที่แท้จริง เมื่อเรารู้แล้วว่า อคติและกลไกจิตวิทยาสามารถบิดเบือนความคิดของเราได้ง่ายเพียงใด คำถามถัดมาคือ แล้วเราจะมีเกราะชิ้นไหนเพื่อมาปกป้องความคิดให้พ้นจากการหลงเชื่อสิ่งที่ไม่ถูกต้อง คำตอบที่สำคัญของเรื่องนี้คือตรรกะ ตรรกะเปรียบเสมือนแว่นใสที่ช่วยให้เราเห็นความสัมพันธ์ระหว่างเหตุและผลได้ชัดเจนขึ้น เมื่อมีใครเสนอความคิดใดก็ตาม จะไม่ได้ปฏิเสธหรือยอมรับทันที แต่เราแยกแยะก่อนว่า สิ่งที่เขาพูดนั้นมีหลักฐานมารองรับหรือไม่ เหตุผลที่เขาใช้อยู่สอดคล้องกันหรือขัดกันเองกับเรื่องนี้ ตรรกะทำให้เราแยกได้ว่า อะไรคือข้อเท็จจริงที่พิสูจน์ได้ และอะไรคือความคิดเห็นส่วนบุคคล ตัวอย่างเช่น โลกหมุนรอบดวงอาทิตย์ เป็นข้อเท็จจริง ฉันคิดว่าดวงดาวบ่งบอกชะตาชีวิตได้ ดูจะเป็นความคิดเห็นมากกว่า เพราะว่าข้อเท็จจริงสามารถตรวจสอบซ้ำได้ แต่ความคิดเห็นไม่อาจใช้แทนข้อเท็จจริงได้ ตรรกะคือสิ่งที่เตือนให้เราไม่เผลอปนเปสองสิ่งนี้เข้าด้วยกัน การป้องกันตนเองจากการโต้แย้งที่ผิดพลาด หลายครั้งการถกเถียงในสังคมเต็มไปด้วยตรรกะวิบัติ เช่น อัตติโฮมิเนม การโจมตีตัวบุคคลแทนการโต้แย้งเหตุผล Straw Man การบิดเบือนคำพูดของอีกฝ่ายให้ดูอ่อนแอแล้วโจมตี Appeal to Popularity การเชื่อว่าสิ่งใดถูกต้องเพราะคนส่วนใหญ่เชื่อ หากเราไม่ฝึกใช้ตรรกะ เราอาจถูกชักนำโดยวิธีเหล่านี้โดยไม่รู้ตัว การรู้เท่าทันตรรกะวิบัติ เปรียบเสมือนการติดตั้งเกราะที่ทำให้เราไม่ถูกหลอก โดยคำพูดที่ฟังดูน่าเชื่อถือ แต่ไร้น้ำหนักจริง ตรรกะบวกกับความถ่อมตน จะกลายเป็นเกราะที่สมบูรณ์ อย่างไรก็ตาม การใช้ตรรกะอย่างเดียวไม่เพียงพอ หากเราใช้มันเพื่อเอาชนะ แทนที่จะเข้าใจ เราอาจตกหลุมพรางของความหยิ่งผยอง เกราะที่แท้จริงจึงต้องมาคู่กับความถ่อมตน ต้องยอมรับว่าแม้ตรรกะจะช่วยเราได้มาก แต่เราก็อาจพลาดได้ ดังนั้นตรรกะไม่ได้เป็นเพียงเครื่องมือทางวิชาการ แต่คือเกราะสำคัญที่ช่วยให้เราปกป้องความคิดจากสิ่งไม่ถูกต้อง โดยไม่ต้องหันไปพึ่งอคติที่ทำให้เราหลงเชื่อความผิดพลาด
วิธีฝึกตนเองให้ตรวจสอบความคิด การรู้ว่าอคติคอยบิดเบือน และการมีตรรกะเป็นเกราะป้องกันนั้นยังเป็นเพียงจุดเริ่มต้น สิ่งสำคัญยิ่งกว่าคือการฝึกตนเองอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้เราสามารถตรวจสอบความคิด ก่อนที่จะรีบปกป้องมันโดยไม่รู้ตัว 1. คอยตั้งคำถามกับตัวเองอยู่เสมอ ทุกครั้งที่เรามีความคิดหรือความเชื่อกับเรื่องใด ลองถามตัวเองกลับว่า ฉันรู้สิ่งนี้ได้อย่างไร มีหลักฐานที่ฉันใช้ตรวจสอบแล้วหรือยัง ฉันอยากเชื่อสิ่งนี้ เพราะมันสบายใจ หรือเพราะมันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจริง คำถามเหล่านี้จะช่วยให้เราหยุดและถอยออกมาจากอารมณ์ก่อน เพื่อพิจารณาความคิดในมุมที่เป็นกลางขึ้น 2. ฝึกการรับฟังอย่างแท้จริง การฟังโดยไม่รีบตอบโต้ คือการเปิดพื้นที่ให้ข้อมูลใหม่เข้ามา ถ้าเราฟังเพียงเพื่อหาช่องโต้กลับ เราจะได้แค่ยืนยันความคิดเดิม แต่ถ้าเราฟังด้วยความตั้งใจ เราอาจพบสิ่งที่ช่วยขยาย หรือแม้แต่แก้ไขความเชื่อของเราได้ 3. ใช้เวลาเป็นตัวกลั่นกรอง อารมณ์มักเร่งเร้าให้เราตัดสินใจอะไรเร็วๆ แต่ความจริงไม่เคยหนีไปไหน การชะลอการตอบโต้ เช่น เว้นเวลา 10 นาที หรือแม้กระทั่ง1วัน ก่อนจะตัดสินใจว่าเราจะปกป้องความคิดอย่างไร ช่วยให้เหตุผลมีพื้นที่มากขึ้น 4. เขียนความคิดนั้นออกมา เมื่อเราพยายามเขียนเหตุผลของตัวเองลงกระดาษ จะเห็นได้ชัดขึ้นว่า ความคิดนั้นมีช่องโหว่หรือไม่ การเขียนทำให้ความคิดที่กระจัดกระจาย ถูกบังคับให้จัดระเบียบ และนั่นคือจุดที่ความจริงปรากฏ 5. เปิดรับมุมมองที่หลากหลาย ความคิดที่แข็งแรงไม่ได้เกิดจากการปิดกั้น แต่เกิดจากการถูกท้าทายแล้วผ่านการทดสอบ ลองอ่านหนังสือที่ไม่ตรงกับความเชื่อเดิม สนทนากับผู้คนที่เห็นต่าง สิ่งนี้ไม่ทำให้เราสูญเสียความคิดของเรา แต่ทำให้มันมีรากฐานที่มั่นคงขึ้น ดังนั้น การฝึกตรวจสอบความคิดจึงไม่ใช่การทำลายความมั่นใจในตนเอง แต่เป็นการยกระดับมัน ให้ความมั่นใจนั้นตั้งอยู่บนรากฐานของความจริง ไม่ใช่เพียงอารมณ์ หรืออคติที่เรามองไม่เห็น
เสรีภาพทางความคิดกับความรับผิดชอบ หลายคนเข้าใจว่า ความคิดเป็นของฉัน ฉันมีสิทธิที่จะเชื่ออะไรก็ได้ ซึ่งเป็นความจริงในแง่หนึ่ง เสรีภาพทางความคิดคือสิทธิขั้นพื้นฐานที่มนุษย์ทุกคนพึงมี ไม่มีใครสามารถบังคับให้เราคิดตามเขาได้ทั้งหมด แต่เสรีภาพทางความคิดนั้น ไม่ได้หมายความว่าเราจะเชื่ออย่างไร้ขอบเขต โดยไม่ต้องรับผิดชอบต่อผลของมันเลย ความคิดของเราไม่เพียงอยู่ในสมองส่วนตัว มันมักจะไหลออกมาในรูปแบบของคำพูด การตัดสินใจ และการกระทำเสมอ ซึ่งจะส่งผลกระทบต่อคนอื่นได้โดยตรง หากเรายึดติดกับความคิดที่ผิด แต่ยังเผยแพร่ต่อไปโดยไม่ตรวจสอบ ก็อาจกลายเป็นการกระจายความเชื่อที่บิดเบือนไปได้ หากเราปกป้องความคิดด้วยอคติ แล้วผลักไสคนที่เห็นต่าง ความคิดนั้นไม่ได้ทำร้ายแค่ตัวเรา แต่ยังทำให้สังคมเต็มไปด้วยความขัดแย้ง เสรีภาพทางความคิดที่แท้จริง ไม่ได้อยู่ที่การเชื่ออะไรก็ได้ แต่คือการกล้าที่จะตรวจสอบว่า ความคิดนั้นสอดคล้องกับความจริงเพียงใด เมื่อเรายอมรับความรับผิดชอบ เราจะไม่หยุดแค่การถามว่า ฉันเชื่ออะไร แต่จะขยับไปสู่คำถามว่า สิ่งที่ฉันเชื่อนั้นส่งผลต่อคนอื่นอย่างไร มนุษย์ไม่ได้อยู่กันอย่างลำพัง ความคิดแต่ละอย่างคือเส้นใยที่สานเข้าไปในโครงข่ายของสังคม หากแต่ละคนปกป้องความคิดด้วยเหตุผลและความรับผิดชอบ สังคมก็จะเปิดกว้างต่อการแลกเปลี่ยนและเติบโต แต่หากต่างคนต่างยึดติดด้วยอคติ เสรีภาพทางความคิดก็จะกลายเป็นเสรีภาพที่บั่นทอนซึ่งกันและกัน เสรีภาพทางความคิดจึงไม่ใช่การยึดมั่นโดยไม่ฟังใคร แต่คือการกล้าที่จะใช้เสรีภาพนั้น อย่างรับผิดชอบต่อความจริงและต่อผู้คนรอบตัว นั่นคือหนทางเดียวที่ทำให้ความคิดของเราไม่เพียงเป็นของเรา แต่ยังมีคุณค่าต่อโลกด้วย การปกป้องความคิดอย่างปรัชญาเอาไว้ คือการเปิดใจยอมรับว่า ความคิดอาจเปลี่ยนแปลงได้ เมื่อมีเหตุผลและหลักฐานใหม่เข้ามาท้าทาย การเปลี่ยนแปลงเช่นนี้ไม่ใช่ความพ่ายแพ้ แต่เป็นการยกระดับความคิดให้แข็งแรงและใกล้ชิดกับความจริงมากขึ้น อคติทำให้เราปกป้องความสบายใจมากกว่าความจริง แต่ตรรกะและการตรวจสอบตนเองทำให้เราปกป้องได้โดยไม่ต้องติดกับดักนั้น เราจึงไม่ต้องหวาดกลัวว่าการเปลี่ยนความคิดคือการสูญเสีย แต่เห็นว่ามันคือการเติบโต เมื่อแต่ละคนเรียนรู้ที่จะปกป้องความคิดด้วยเหตุผลและความรับผิดชอบ ไม่ใช่ด้วยอคติ สังคมก็จะมีพื้นที่สำหรับการแลกเปลี่ยนความคิดที่แท้จริง ความต่างจะไม่ใช่กำแพง แต่จะเป็นสะพานที่เชื่อมเราเข้าหากัน
การปกป้องความคิดโดยไม่ติดกับดักอคติ จึงไม่ใช่การปกป้องเพื่อรักษาตัวเองให้อยู่รอด แต่คือการปกป้องเพื่อให้ความจริงได้มีพื้นที่อยู่รอด นี่คือคำถามที่ชวนให้ผู้ฟังได้มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็น และสร้างบทสนทนาที่ลึกซึ้งต่อเรื่องความคิด ความจริง และอคติต่อไป 1. คุณคิดว่ามีความเชื่อใดในชีวิต ที่คุณปกป้องโดยไม่รู้ตัว 2. ครั้งล่าสุดที่คุณเปลี่ยนความคิดเพราะข้อมูลหรือมุมมองใหม่ คือเมื่อไหร่ และคุณรู้สึกอย่างไร 3. หากทุกคนตรวจสอบความคิดของตัวเองอย่างสม่ำเสมอ โลกของเราจะเปลี่ยนแปลงอย่างไร ทุกคำตอบไม่มีคำตอบที่ผิด และพวกเราจะช่วยกันพัฒนาสังคมนี้ ด้วยการลดอคติใส่กัน เปิดพื้นที่ทางความคิดให้กัน สังคมนี้จะกลายเป็นพื้นที่แห่งความรู้อันไร้ที่สิ้นสุด อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดหัวข้อถัดไป แล้วเจอกันในคลิปหน้า